สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ เอาโดนพ่อกันครับ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณมือสองมือครับ เอาติดภารกิจทำงานครับ ทำงานซุมือครับช่วงนี้ <laughs> บ่ค่อยมีเวลาถ่าย เอามื้อนี้ โรงงานผานพวนครับ มีเวลาพักจักหน่อย เอาปกติมื้อนี้ว่าจะไปลงงานผานบุกเบิกครับ งาน ไอ้ชั่วโมงครับ ปรับ ปรับไอ้ดันดินขึ้นไปปลูกมันครับ แต่ว่ามีงานด่วนก่อนครับอยากฝนตกว่าท่าน <laughs> เลยมาลงผานพวนไปครับวันนี้ก็ประมาณ สามสิบกว่าไร่ครับ ประมาณสามสิบกว่าไร่ ก็สีน่าจะค่ำครับ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าห้าโมง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งจอห์นเดียร์ครับกับคูโบต้าครับ โอ้ยไงแห้งฝนบ่ทันลงครับแต่ว่ามันเป็นดินทรายตัวนี้ เอา หลังจากที่ได้พานหามาใหม่ครับ เอาพานหกไปเปลี่ยนนะเพื่อน พานหกไปเปลี่ยนเป็นพานหาครับ เพราะว่าพานหกมันหนักรถครับคือจังคลิปก่อนที่ผมว่าไป มันหนักรถมันเหนืด เป็นเหนืดรถแล้วก็ เน้นท่านี้เน้นเขาเลิกครับเน้นนี่แหละไถไฮ <laughs> เน้นไถไฮก็เลยเน้นไปพานหาครับบ่คือพานหกปานใด พานหกนี่ไถหน้าก็สิดีกว่ากันครับละเอียดกว่า แต่ว่ามาไถไฮนี่อยากหนักรถครับ ไปเปลี่ยนกับหางกันนิวฮอลแลนด์มันมาครับ นิวฮอลแลนด์ที่ที่ เอ่อ เป็นที่ที่ที่ ผมไม่รู้ว่ามันที่ที่อย่างที่ที่ เอ่อที่ที่อย่างตัวสี่สิบห้าแรงนะครับตัวเก่า บ่แม่นที่ที่สามจุดห้าศูนย์ นะครับเป็นที่ที่สี่หาตัวเก่านี่แหละ รุ่นฝากระโปรงคล้ายๆที่เอ็นนะครับ ไปเปลี่ยนเปลี่ยนกันมาเลย เอา เดี๋ยวเบิ่งการทำงานครับ ยางกับพ่ท่านมาอยู่หลังสงกรานต์ โดนหลาย <laughs> อยากใส่แล้วครับยางหนา ช่วงนี้ ให้แต่ว่าฝนมันตกครับถ้าฝนตกนี่ จักสิไปงานผู้ใดก่อนมัน มันไผก็อยากเฮ็ดพร้อมกันเบิดนะครับ <laughs> ก็เลย เอาตัวใดพอเก็บได้เก็บไปก่อนครับหน้าฝนนี่ของเจ้าของก็สิเน้นไถยามคืนเอา ยามกลางเว้นก็ รับจ้างมันซะก่อน เอามื้อนี้โรงงานแพ็คคู่ครับกับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอารถเจ้าของทั้งสองคันครับ คันนั้นเป็นพานหกครับพานหก ซี เอ็ม ที ปกติใส่พานหานาซาครับเอามาคัดสี พานหก ปกติใส่พานหาไทยกัน พานหานาซา พานหาก็จะบ่นักรถครับที่มันมอน แล้วก็เขาเลิกครับ โอ้ยไงแห้ง บ่ทนสิเป่ากองครับรถรุ่นนี้ ใส่พานหก ซี เอ็ม ที ครับ เอามาเป็นกันไหนคัดสีออกครับ ปกติใส่พานหานี่ก็จังให้แต่ผมเอาพานหา ซี เอ็ม ที มาไถเอ้ยหางหานาซานะครับเขาเลิกตัวนั้นพานตัวนั้นเขาเลิกแล้วก็นักกว่าตัวของ ซี เอ็ม ที อยู่ ที่จริงก็ใส่แต่พานหาครับบ่ค่อยใส่พานหกดอก ตัวนี้ก็เอาพานหกมานำครับที่แรกบ่ผ่าน บ่ว่าไถบ่ดีเด้มันไถดีครับแต่ว่าผมว่ามันหนักรถโพด แล้วก็ ยามแล้งๆนี่ลงบ่ลึกปานใดสู้พานหาบ่ได้ครับ โค้งตัวเดียวกันหาก็แต่ว่า หาสิได้ในเรื่องของความลึกแต่ว่าไถนานี่ก้อนขี้ไถบ่งามครับใหญ่โพด เอาเก็บงานครับหัวส้นสิแล้วแล้ว เดี๋ยวพาเบิ่งจอห์นเดียร์ครับ เอาแล่นเกียร์ บี หนึ่งครับ ผ่านพวกผ่านบุกเบิกนี่ของผมน่ะเป็นไฮเก่าๆเนี่ยใส่ บี หนึ่งเบิดดันดินก็ใส่ บี หนึ่ง ถ้ารถเดิมๆมันก็อาจจะยากครับ รถเดิมๆถ้าผานพ่วนของ ซี เอ็ม ที หรือว่าเป็นผานที่น้ำหนักบ่หลายนี่ พวกผานอาสาสิก็จะจอห์นเดียร์นี่จะลากได้แต่ว่าถามว่าใส่ผาน สกลกิจนะครับโค้งเดียมแนวสีหนักๆนี่ โอกาสที่จะแล่น ใส่เกียร์ บี หนึ่ง ในการไถนี่ยากครับ ไปได้แต่ว่ากินน้ำมันเพราะว่า รอบบ่ค่อยถึงครับ จอห์นเดียร์รุ่นห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นี่รอบจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ อันนี้คือ ผู้ใดใส่อยู่นี่เก็บไปเป็นความรู้เลยครับผมจะบอกเพราะว่า รุ่นห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นี่ถ้า รอบบ่ถึงปัญหานะครับ ถ้าผู้ใดว่ารอบในปัญหาทำงานได้ทำงานได้ครับแต่ว่าผมบอกเลยโคตรกินน้ำมัน มันกำลังมันบ่ถึงครับเพราะว่ารอบเทอร์โบมันต้องอยู่ประมาณพันพันเจ็ดพันแปดครับมันจะพอดี โลกจะประหยัดน้ำมันครับเพราะว่าได้รอบ แล้วก็อีกอย่างคือต้องแต่งคันเร่งครับ ให้เล่นรอบได้นะครับ เพราะว่าคันเร่งเดิมนี่จะแข็งแข็งแล้วก็เร่งรอบได้บ่หลายครับ เร่งรอบได้บ่หลายแล้วก็จะ เน้นมันจะถ้าเริ่มเดิมนี่เขาสิเน้นไปทางงานแบบเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆบ่ได้เป็นแบบ บ่ได้เป็นแบบแล่นแบบห้าวๆแล่นแบบจวดๆของผมนะของผมนี่มัน ผมแต่งนะครับแต่งคันเร่งค่ายตัวยางคันเร่งออกนะครับ รถก็เลยรู้สึกว่ารถนี่กำลังอยากเหลือนะครับแล้วก็แล่นมอน นะครับอันนี้คือ ผู้ใดที่ยังบ่รู้ก็บ่เป็นหยังครับแต่ผู้ใดรู้แล้วก็ ก็ ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ว่ามันแม่นบ่นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวที่ผมใส่อยู่นี่คือมันได้ได้ ได้ตามที่เว้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังบ่รู้ก็เบิ่งผมเบิ่งคลิปผมก็ได้นะครับลองไปตัดสินใจแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่ง นะครับเพราะว่า เพราะว่าเอ่อผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเพิ่นบอกว่า อ้ายเราบอกว่าเกียร์ บี หนึ่ง นี่ ใส่ได้แต่ว่าก็บ่ทุกหน้างานนะครับ ของผมนี่ ผมสิบ่ใส่เกียร์ บี หนึ่ง เฉพาะงานบุกเบิกป่าใหม่ครับดินแข็งๆ พวกหากเพกหลายๆผมสิบ่ใส่เพราะว่า มันไปเร็วโพดแล้วก็ มันต้องเน้นความลึกครับ เน้นว่าลึกได้เท่าไหร่แฮ่งดีครับ ถ้าเป็นงานไฮ่เก่าแบบนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นพันบุกเบิกพันพวน ลงเลิกซ้ำหนึ่งนี่ ของผมลาก บี หนึ่ง ได้สบาย นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ งานผานบุกเบิกป่าใหม่คือจั่งพวกหากพริกหาหยังสิ มันต้องเน้นความลึกครับถ้าเป็นป่าใหม่ เราสิไปเร็วบ่ได้ ผมก็สิใช้อยู่ประมาณกิโลสามนะครับ เน้นไปทางลึกซะส่วนใหญ่ ตัวนี้ครับ เป็นไฮเก่าครับแลนเกียร์บี ดัน บี หนึ่ง ไถ บี หนึ่ง ไถพ่วนไถบุกเบิกนี่สบาย นะครับ บ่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 ค่อยได้ใส่ เอ สาม นะสำหรับรถผม ส่วนใหญ่ใส่ใส่ บี หนึ่ง งานดันดินนะครับดันดินถ้าบ่หนักอีหลีนี่ ถ้าแบบเก็บงานเรียบร้อยแล้วนี่หรือว่าไอ้ไล่ดินไกลๆนี่ผมใส่แต่เกียร์ บี หนึ่ง อย่างเดียวหรือว่าบางเทื่อก็เป็นใส่ เกียร์โล สี่ ไปเลย ถ้าดินมันก็เป็นกองนะครับ สิเปิดหัวดินลงนี่จั่งสิได้ใส่ เอ สาม นะครับ แต่ว่าถ้าไล่ดินไปแล้วไร่นาไร่กว้างๆสิส่วนใหญ่บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้ เอ สาม ครับ <laughs> รถเดิมมันอาจจะเฮ็ดยากครับผู้ใดที่เคยใช้ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดี เพราะว่าหนึ่งล่ะคือ เอ่อกำลังเขาล็อกรอบไว้นะครับ โรงงานเขาจะล็อกรอบไว้บ่ให้รอบ เอ่อบ่ให้เกิน สองพัน เดิมๆ อันนี้ผมคายคันเร่งออกนะครับคายเพื่อว่าให้มันเหยียบรอบ เอ่อจังหวะที่รอบตกน่ะมันจะซอย อ่าดึงรอบขึ้นมาเร็วๆเหมือนเราใส่สปริงกาวาน่า นะครับ แต่ว่าผมบ่คายหลาย คันเก่านี่ผมคายอยู่ประมาณ สองพันแปด คันนี้ผมบ่อะไรผมเอา สองพันห้า นะครับเพราะว่าจริงๆรอบมันบ่ได้เหยียบหลายขนาดนั้นจอห์นเดียร์บ่เกิน เต็มที่บ่เกิน สองพัน ครับ แต่ว่าเราคายเพื่อซื่อๆเพื่อรอบจังหวะที่ เราต้องใส่รอบสูงๆนะครับ เพราะว่าบ่ได้แบบว่าใส่สิแบบ ใส่รอบสูง เอ่อ ประจำขนาดนั้นนะครับ คือเกียร์ บี หนึ่ง นี่มันใส่ได้ครับถ้าคนใส่เป็น แต่ว่าถ้าจะแล่นแค่รอบ พันห้า พันห้า นี่บ่ รถไปได้ครับแต่กินน้ำมันครับ สำหรับจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ส่วนรถ สี่ห้า สี่สิบ นี่ก็ บ่มีผลครับพวกนั้นพวกบ่มีเทอร์โบบ่บ่มีปัญหา จะใส่ต่ำปานใดก็ได้ครับว่าแต่รถไปได้ แต่ว่าสำหรับรถเทอร์โบ รอบทั้งพันห้าขึ้น บ่ว่าแต่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีครับทุกรุ่นที่มีเทอร์โบ ส่วนใหญ่เป็นแนวนั้นนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็อธิบายให้ฟังประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเพิ่น <laughs> เพิ่นคอมเมนต์ถามนะครับถามคือข้อมูลที่เพิ่นเชิงถาม ว่าเกียร์ บี หนึ่ง ของเพิ่นน่ะ อ่าใส่บ่ได้ทุกงานนะครับบ่ได้ทุกหน้างานนะ แต่ว่าของผมมันได้ ถ้ารถเดิมมันยากครับ ตอนเดียวมันต้องมาแต่งคันเร่งแต่ง คล้ายๆเหมือนคูโบต้าครับต้องใส่สปริงกาวาน่าจังซี่นะ นะครับคันนี้ใส่สปริงกาวาน่า มันต้องแต่งนะครับเดิมๆมันอาจจะยากอยู่แต่ว่าถ้าแต่งได้ นะครับเข้าใจในการเฮ็ดก็ รถก็แห้งขึ้นหลายเลยล่ะครับ เอาครับเตรียมตัวฝนตกจักหน่อยครับมื้อนี้ครึมๆ เดี๋ยวจะยกล่องให้เบิ่งครับยกล่อง จอห์นเดียร์ นะครับยกล่องไปกลับเป็นแนวใดนะครับ แบบบ่ต้องบ่ต้องยกอ้อมวนนะครับ มายกล่องทวนแบบแบบคูโบต้าเลย แล่นขึ้นไปกลับได้เลย นะครับล่องนี่บ่ลื่นกัน เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งครับ <laughs> คันเก่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะจัดให้เต็มๆเลยครับ คันเก่าก็หางหาเด้ครับคันนี้ก็หางหาคือกัน แต่ว่าคันนั้นช่วงพานจะกว้างกว่านี้ ช่วงพานหาอยู่แต่ว่า มันจะเป็นสิบสามนิ้วครึ่ง ตัวนี้น่าจะประมาณสิบสามนิ้วครับบ่ถึงสิบสามนิ้วครึ่ง เพราะว่ามันมีมันมีไอ้ บล็อกตัวต่อออกมาอีกนะครับปกติถ้าตัวเก่าเนี่ยมันจะมันจะเอามาชนพี่เลย นะครับตัวเก่าจะชนจะมาชนพี่ใบหน้าที่ยื่นออกมาอยู่ประมาณอีกฝั่งละนิ้วครับนิ้วนิ้วครึ่ง อืมมันสิไปอยู่ประมาณ ตัวนี้ ผมบ่แน่ใจว่ามันน่าจะสิบสองนิ้วหรือเปล่าตัวนี้ บ่สิบสองนิ้วสิบสองนิ้วครึ่งแต่ว่าบ่ถึงสิบสามนิ้วครึ่งหรอก ถ้าสิบสามนิ้วครึ่งกันถ้าถ้า ถ้าตัวเก่าของผมนะคันเก่าน่ะถึงแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าช่วงระยะผานแคบกว่าเพราะว่ามีป่องกันทั้งหน้า ก็เลยเป็นทีกว่าแต่ว่ากระมอนก็ผานหกอยู่ผานหกของผมมันสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับผานหกตัวที่ ที่ตัวหนึ่ง มันก็เลยอันนี้ โอ้สลักกะสิรุด กิบเฮียดีดีครับจอนเดียย่านในเศร้าใส่กิบอยู่บ้านสิเหลาสายพานแซวเลย บ่ทนเปลี่ยนครับ ของคูโบต้าคือกัน ของคูโบต้าผมก็ใส่สายพานเอาค้อนต่อเขาเนี่ยสลัก ขั้นนี้ เฮียดีเป็นตาหนายครับกิบบ่ทนสิเปลี่ยน ย่านอยู่ครับย่านในเราสายพานใส่แนวอยู่นี่ เฮียดีแฮง ขั้นนี้ผมเราสายพานซะเลยตะกี้ เหลือแต่ม้วนม้วนไหนเราใส่ ใส่สายพานดีกว่าครับ ใส่กิบนี่บ่ทนเปลี่ยน ตัวละสามบาทสามสิบบาทนี่เปลี่ยนดูๆกับเบิดหลายกันครับ เดี๋ยวสิเราใส่ พอเราไถฟอร์ดผมก็เฮ็ดแนวสั่นนะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามมานำนะครับผม นี่ครับสำหรับเวทคูโบต้า เอามาใส่จอเดียกันจะประมาณนี้แหละครับหู้ตรงกันแต่ว่าระยะบ่เท่ากันจอเขาจะหน่อย นะครับ จอระยะเผื่อจะหน่อย แต่ว่าน่าจะได้จัดอีกเพิ่มขาละก่อนครับให้เป็นขาละร้อยโลเพราะว่า เน้นงานมุกเบิกจะหน่อยครับ อันนี้ขาละก่อนฟองขางละห้าสิบกิโล เท่าไหร่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มอีก ครับยางหนาก็ไปอีก เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ